มาอัปเดตต้นตีนตุ๊กแกด่างกันนะคะ จากที่มีสองกิ่งโค้งๆนะคะ ตอนนี้น้องแตกหลายกิ่งแล้วก็มีติ่งกิ่งแขนงเต็มไปหมดเลย ตอนนี้สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นตั้งไว้ในกระถางแล้วก็อยู่บนเชลฟ์บนชั้นก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยากให้น้องเลยก็คือใช้ไม้เป็นไม้จริงจะดีกว่านะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วให้น้องเกาะก็สวยไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่ก็คอยตกแต่งนะคะ แต่ไม่แนะนำให้ลงกำแพงนะคะ แต่ถ้าลงกำแพงนะคุณต้องดูดีๆ เพราะว่ามันจะเกิดความเสียหายได้ อันนี้ก็คือเป็นตีนตุ๊กแกด่างที่รู้สึกว่ารักมากเลยค่ะ เพราะว่าเขามีความด่างแล้วใบเขาเล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วชอบมากเลยค่ะ ก็วิธีปลูกก็ดินครึ่งหนึ่ง กาบมะพร้าวครึ่งหนึ่งผสมกัน แล้วก็แต่งหน้าด้วยหินน้ำตกแบบนี้นะคะ ก็สวยดีค่ะ รดน้ำวันละครั้ง